Mind Map ที่ดีเขาเขียนกันอย่างไร วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับ ไปเรียนรู้กันว่า วิธีการเขียน mind map ที่ดีแล้วก็ถูกต้องด้วยเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนที่จะไป ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องติวไทยออนไลน์ด้วยเนาะ อ่าโอเค ไปเลยนะครับ อ่า อันดับแรกเราจะต้องมาเรียนรู้ก่อน mind map นะครับ หรือเราจะเรียก mind mapping นะ mind map ก็คือการถ่ายทอดความคิดเนาะ หรือข้อมูลนะครับ ที่มีอยู่ในความรู้เราในสมองเราเนี่ย ลงในกระดาษ โดยผ่านนะ การใช้สีใช้เส้นนะ และการโยงใยเขาเปรียบเสมือนกับ แบบเซลล์สมองเราอะนะครับ แบบเซลล์สมองเราอะขยายเซลล์สมองเรา โดยแทนที่เนาะเดิมๆก็จะจดแบบเป็นบรรทัดบรรทัดนะ แต่อันนี้ก็ใช้สีแล้วใช้เส้นนะครับ โยงออกมานะครับ แล้วก็ จะทำให้ เราได้ฝึกการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะ ฝึกการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ได้ เห็นภาพรวมทำให้เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลนะ เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลตัวนี้นะครับ เข้าหากันได้ง่ายกว่า เอาง่ายๆก็คือ ถ้าดูสมุดจดทั่วไปแล้วก็ดู mind map เนี่ย ครูเชื่อว่า mind map เนี่ยมันจะเป็นตัวตอบโจทย์ให้เรียนง่ายกว่า แล้วมันจะทำให้เราสามารถอ่านได้ ง่าย สมมติเอาง่ายๆเวลาทำข้อสอบ ถ้าเราไปจดแบบปกติเนาะ ปกติทั่วไปอย่างนี้นะ ความเรียงธรรมดานะ มันก็จะถามว่ามันเข้าใจไหมเวลาอ่านก็เข้าใจอยู่ แต่ถ้ามันเป็น mind map เมื่อไหร่ปุ๊บ มันมีสีมีสันเมื่อไหร่ มันสีพวกนี้มันจะมันกระตุ้นให้เราเนี่ย ได้เออได้เรียนรู้ ได้มีความคิดสร้างสรรค์ ได้เออเรียนรู้การเชื่อมโยงของข้อมูลนะครับ นะ ก็คือการเชื่อมโยงของข้อมูลเนาะ เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งระหว่าง ความคิดหลัก ความคิดรอง และความคิดย่อยๆที่ ที่สัมพันธ์กันนะครับ ก็ สไลด์นี้ คลิปนี้ก็จะ เป็น ขั้นตอนสั้นๆนะที่เกี่ยวข้องกับการทำ mind map นะครับ เป็นเทคนิค นะ หนึ่งเลยก็คือจะต้องเป็นไงครับ วาดมโนทัศน์หรือกึ่งกลางก็คือหัวข้อหลัก หัวข้อหลักให้มีอยู่กึ่งกลาง กึ่งกลางหน้ากระดาษนะครับ จากนั้น ก็โยงเส้นเนาะโยงเส้น สมมุติว่ามีสี่หัวข้อก็โยงไปสี่เส้นนะ โยงจากหัวข้อหลัก สมมุติตรงนี้เนาะก็โยงไป หนึ่งอ่ะ สอง สามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอโยงจากหัวข้อหลักไอ้ตรงนี้ ตรงนี้เขาก็จะเรียกว่าหัวข้อรองนะหัวข้อรองนะตรงนี้นะ หัวข้อรองนะครับ ตรงนี้มันก็คือหัวข้อรอง พอหัวข้อรองเสร็จปุ๊บก็แยกย่อยมาอีก แยกย่อยมาอีกแยกย่อยอีกแยกย่อยอีกก็แล้วแต่เลยนะครับว่า จะย่อยเท่าไหร่ก็ได้หมดนะครับ ครับ ซึ่งเราสามารถใช้ภาพนะครับ ใช้สัญลักษณ์นะครับในการสื่อความหมายเป็นความคิดก็ได้นะครับ อันนี้นี่ใช้แล้วดีเยี่ยมเลยครับมันก็จะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายมาก ทำให้เราเอ่อเห็นภาพทำให้เราสื่อความหมายเนี่ยออกมาได้ชัดเจนมากที่สุดนะครับ แล้วก็ mind map ที่จะเขียนลงไปก็จะเขียนเฉพาะ keyword สำคัญ keyword สำคัญนะครับ เขียนคำสำคัญเท่านั้นนะครับไม่เขียนเป็นหนาพืชไม่เขียนนะครับนะครับ บนเส้นก็จะต้องเชื่อมโยงกันด้วยนะเขียนบนเส้นนะ สมมติตรงนี้ก็เขียนว่า my n d อะไรเงี้ยเขียนบนเส้นนะครับ ซึ่งนะครับ กรณีที่ใช้สีนะครับ ก็สมมุติว่าสังเกตครูไหมว่า ตรงนี้ครูใช้สีเหลืองใช่ไหม หัวข้อรองใช่ไหมก็ต้องเหลืองเหมือนกัน เหลืองเหมือนกัน เป็นต้นนะครับ การใช้สีก็ต้องดูด้วยนะครับ ความเป็นสีเดียวกันนะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดของการทำ mind map ก็คือ ความคิดสร้างสรรค์ creative ถ้านักเรียน ยังนึก creative ยังนึกไม่ได้นะครับนักเรียน ไปดูตัวอย่างได้บางทีได้แนวได้อะไรมาเออเราชอบแนวนี้นะแต่เราจะเอาความเป็นตัวตนของเราเข้าไป ก็จะดียิ่งนะครับ โอเค อ่าคราวนี้เรามาดูพิจารณาตัวอย่างนะครับ ลองดูพิจารณาตัวอย่างนะครับสวยไหมนะครับสวยมากเลยนะครับแต่ว่า ยังไม่ใช่ mind map ที่ถูกต้องนะครับ mind map ที่ถูกต้องเมื่อสักครู่เขาบอกว่าใส่เฉพาะอะไรครับ keyword นะครับต้องใส่เฉพาะ keyword หรือคำสำคัญนั่นเอง แต่นี้ก็หลายบรรทัดอยู่นะครับไม่ใช่ keyword นะครับ ต้องใช้ keyword เท่านั้นนะครับ แล้วเรามาวิเคราะห์กันครับ ถามว่าเขาออกแบบมาสวยไหมในเรื่องของศิลปะเนี่ยสุดยอดนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะขาดในเรื่องของ keyword เนาะไม่มี keyword เลย เป็นข้อความยาวเป็นพืชเป็นพืชเลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่หนึ่งนะครับที่เห็น ที่จะให้นักเรียนเห็นว่า เอ่อมัน มันยังขาดเอ่อความ เป็น keyword อยู่มันมันทำให้ ข้อความมันมันมันเยอะไปอยู่นะครับมันเยอะไปอยู่ ถ้าจะขยายจริงก็ต้องขยายออกมาตรงนี้อีก ขยายจริงก็ขยายออกมาตรงนี้อีกขยายตรงนี้อีกได้นะครับ ซึ่ง จากตรงนี้ก็เป็นข้อบกพร่อง เป็นตัวอย่างที่ครูนำมาให้นักเรียนเป็น กรณีศึกษานะครับอ่ะมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับอ่าตัวอย่างที่สองนะครับ อ่าดูครับโอ้สวยเลยอันนี้อันนี้คือตัวอย่าง mind map ที่ถูกต้องครับนี่เขาบอกนี่เขาศึกษาเรื่องอะไรครับ ธูปหอมเขาก็จะแบ่ง แบ่งหัวข้อรองนะเป็นอะไรบ้างหนึ่งความภาคภูมิใจ สองกลิ่นน้ำหอมนะครับ สามสีสันแห่งธูปนะ สี่ก็คือวิธีทำ ห้าก็คือวัสดุอุปกรณ์นะ หกผลิตภัณฑ์ เจ็ด ความหลังอันยิ่งใหญ่แน่ เขาแบ่งเป็นเป็นเจ็ดหัวข้อนะครับ แต่ละหัวข้อก็จะแตกย่อยไปอีก เขาบอกข้อครูยกตัวอย่างหัวข้อที่หนึ่ง ความภาคภูมิใจเขาก็มีเรื่องเดียวก็คือรางวัลนะฮะ นักเรียนเห็นสีไหมฮะ สีตัวเนี้ยเห็นไหม ก็เป็นเส้นเดียวกันไปเลยทำให้มันเข้าใจได้ว่าเออมันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน ไอ้สีชมพูเข้มๆนี่นะมันคือหมวดหมู่ของความภาคภูมิใจอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อ่าดูดูต่อไปนะครับ เนี่ยเขาบอกรางวัลเขาก็ขยายอีกขยายรางวัลอีกว่าเขาได้รางวัลอะไรบ้าง โอท็อปนะครับ ผู้ส่งออกสินค้าดีเด่นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับครูยกตัวอย่างอีกนิดนึงนะครับ ครูยกตัวอย่างวัสดุอุปกรณ์ก็แล้วกันนะครับเห็นไหม วัสดุอุปกรณ์เขาก็ อธิบายว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง แล้วเขาก็ใช้รูปเป็นสัญลักษณ์ รูปเป็นสัญลักษณ์นะครับ นักเรียนลองคิดดูครับว่าถ้าเราเจออย่างเงี้ยเราได้อ่าน อะไรที่มัน แบบเป็นแบบเนี้ย มันก็จะอ่านง่ายนะคือคือข้อดี มันทำให้มันก็จะทำให้เราได้จำได้ง่าย แล้วก็อ่านง่ายนะครับอันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะฮะตัวอย่างด้วยนะครับหัวมาจาก Google นะ นักเรียนลองไปดูได้นะนักเรียนลองไป search เลยตัวอย่าง mind map นะครับมันก็จะเจอเต็มเลยนักเรียนก็จะเห็นว่า mind map ที่ถูกต้องเขาเป็นอย่างไรนะครับ mind map ที่ถูกต้องเขาเป็นอย่างไรนะครับและเดี๋ยวนี้นะครับรู้สึกว่าเขามีโปรแกรมด้วยนะครับในการเขียน mind map นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ง่ายไปกว่านี้อีกนะครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้การนำไปใช้เนาะ mind map ก็จะช่วยให้เราเนี่ย เกิดการระดมพลังสมองนะครับ ถ้าทำกันหลายๆคนเงี้ยเนาะเช่นไปอบรมสัมมนาเขาก็ให้เขียนอ่า mind map อะไรเงี้ย ใช้ในการนำเสนอข้อมูลได้คุณครูสั่งให้ทำ mind map แล้วมานำเสนอ นะครับใช้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการจัดเรียงระบบความคิดนะ แล้วก็ความจำนี่แหละ เป็น สิ่งที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็ใช้วิเคราะห์เนื้อหา งานต่างๆนะครับ ใช้สรุปความรู้นะเช่นครูสั่งให้ไปสรุป เรื่อง อะไรก็ตามเนาะสมมติอ่ะครูสั่งให้ไปสรุป เอ่อเรื่องวรรณคดีลำนำอย่างเงี้ย ทุกเรื่องของวรรณคดีลำนำเลยแล้วก็ mind map เลย เรื่องละ map เรื่องละ map อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะทำให้ เราใช้สรุปแล้วก็เกิด การจดจำได้ง่ายนั่นเองนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการ เขียน mind map นะครับเขียน mind map นะครับที่ถูกต้องว่าเอ้ย mind map ที่ถูกต้องเขาทำกันอย่างไรนะครับ แล้วก็ ฝากนะครับนักเรียนนะช่วย ติดตามนะครับ ช่องติวไทยออนไลน์ ก็ไลน์มาคุยได้ด้วยนะครับว่า เอ่อครูการบ้าน ยากจังเลยอะไรเงี้ย มีแนวทางให้ไหมอะไรเงี้ยนะครับสามารถสอบถามได้นะครับ มีอาจจะมีข้อสอบแจกไปลองทำดูซิอะไรเงี้ยนะครับ อ่าโอเคนะครับก็ คลิปนี้ก็สั้นๆนะมีเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ